สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Siege of Thrones นะครับผมเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ ที่ภาพสวยมากๆเลยนะฮะซึ่งนะครับตอนนี้ตัวเกมก็เปิดทดสอบรอบสองแล้วนะครับผมจริงๆผมจะรีวิวตั้งแต่รอบแรกแล้วแหละนะครับผมตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับผมเดือนนึงพอดีนะฮะที่ตัวเกมเนี้ยได้เปิดทดสอบไปอ่ารอบรอบหนึ่งแล้วนะครับผมลืมนะ <laughs> ช่วงนั้น ก็ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้ก็ถือโอกาสมารีวิวแล้วกันนะครับผมโอเคนะฮะ ตัวเกมก็จะเปิดทดสอบตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบสองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างตัวใหม่เลยแล้วกันนะฮะ จัดไปมาดูกันทีละตัวนะครับผมมาตัวนี้นะครับผม Protector เหรอไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ Conqueror ใช่ไหม ยิ่งโง่ภาษาอังกฤษอยู่ นะครับนี่ ตัวนี้ มีทั้งหมดห้าตัวนะครับผมห้าอาชีพ นี่อาชีพธนูนะครับผมเป็นอาชีพสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนเอาตัวไหนดีว่าเรา อ่าตัวนี้เท่หรือเปล่า อืม เหมือนจะเป็นนักเวทนะฮะ มีสุนัขด้วยนะครับ อืมเดี๋ยวเราเล่นนักนูดีกว่า โอเคเลือกใบหน้าครับผม โอเคกดไปเลยครับไม่ต้องตั้งชื่อนะ ให้มันตั้งอัตโนมัติ จัดไปครับผม ตัวเกมเนี่ยกราฟิกถือว่าสวยนะเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาตั้งแต่ ช่วงที่เปิดทดสอบรอบที่แล้วแล้วแหละนะครับไม่ได้รีวิวนะ <laughs> ลืม โอเคครับผม ปรับมุมมองนะฮะ โอเคแบบแรกแล้วกัน นี่ตัวเกมนี่ภาพสวยมากเลยนะครับผมชอบ ชอบมากเลยพวกเงาเนี่ยแต่ว่า ตอนนี้ตัวเกม พวก พวกเทคนะครับตัวหนังสือเนี่ยมันยัง ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เลยนะ นะครับเทคเนี่ย โอเคนะฮะ <coughs> ไป ทำ quest แรกกันเลยดีกว่า โอเคครับคุยกับเขาแล้ว ไปทางไหนต่อ คือเรากดเราก็จะมันก็จะวิ่งให้เราอัตโนมัตินั่นแหละเหมือนกันกับพวกเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปนั่นแหละครับ นี่ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย อ่ามีชุดมาพอดี <laughs> ได้ชุดพอดีเว้ย โอเคได้ชุดพอดีครับ กดใส่ไปครับผม จริงๆผมว่าถ้ามันใส่ชุดแล้ว ชุดมันน่าจะเปลี่ยนด้วยนะ ถ้ามันถ้าชุดมันเปลี่ยนตามของที่เราใส่เนี่ยผมว่ามันจะสมจริงกว่านะ โอเคครับ เจอแต่ผู้หญิงนะฮะ มาให้เราฆ่าอะไรเอ่ย ให้เราฆ่าสุนัขเหรอ ให้เราฆ่าสุนัขเหรอ โอเคเรียบร้อยแล้วฮะ ฆ่าสุนัข โอเค level up ครับผม อ้าว มีสุนัขเป็นเพื่อนเลยทีนี้ โอเค ให้ทำอะไรเนี่ย ลุ้นเหรอ มันคืออะไร กดโอเคไปครับผม อ่า กด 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 กดไป โอเค สวยมากเลยนะ ดูดิ โห เงานี่จัดเต็มมากเลยเกมนี้นะฮะ ให้เราฆ่าหมูป่าครับผม หมูป่า หมูป่า โหย โอ้ level up อีกแล้วครับผม จัดไปฮะ อ่า ได้ของอีกแล้วครับ ดูซิเรามีอะไรบ้าง อ่า ได้ของใหม่อีกแล้ว คืออะไร กระดาษอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ฆ่าหมูป่าครับผม หมูป่าครับ หมูป่าตัวใหญ่มาก ถ้าได้สักตัวนี่ โอ้โห อิ่มทั้งบ้านนะ บอกเลย อิ่มทั้งบ้านอ่ะ โอเค คือตัวหนังสือมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะ ตัวหนังสือภายในเกม ก็เลยต้องอ่านยากหน่อยภาษาอังกฤษ โอเค อะไรเนี่ย อะไร อะไร อะไรเนี่ย โอ้ การ์ด อะไรคืออะไรเอ่ย อ๋อ ให้เรากดเข้าไปครับผม กดเข้ามาตรงนี้ ให้เราใส่อะ มันคืออะไร เหมือนจะเป็นพวก ทักษะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคฮะ คุยกับเขาไปก่อนครับผม อืม เกมเปิดทดสอบแต่คนเล่นเยอะมากเลยนะ ดูดิ คนเล่นเยอะจริงๆอ่ะ วิ่งกันไปวิ่งกันมาจะชนกันตายอยู่แล้ว โอเคครับ คุยกับเขาต่อไปนะฮะ ลุงอ้วน โอเค ยังไงต่อ อ่า level up อีกแล้วครับผม โอเค level up อืม อันนี้เต็มแล้ว ได้ของเหรอ ได้อะไรเนาะอ๋อ มันก็จะบวกพวกความสามารถพลังให้ โอ้ ได้เงินด้วยนี่หว่า อ่า แจ่มเลยอย่างนี้นะฮะ ได้เงินด้วย อ๋อได้เงินด้วย อ่าไปครับผมภารกิจต่อไปฮะ วาร์ปไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อผู้หญิงโดนจับตัวนะฮะ เราจะต้องไปช่วยหรือเปล่า อ้าวมีสุนัขด้วยนะครับผมสุนัขเราเข้าไปช่วย มันฆ่าสุนัขเรา เรายอมไม่ได้ฮะ ยอมไม่ได้ครับผม ยอมไม่ได้ฮะ เราจะตั้งเป็นแบบ manual นะครับผม เพื่อความสะใจในการยิงนะฮะเราจะตั้งเป็นแบบ manual หรือว่าจะเป็นแบบ auto ก็ได้นะฮะ ตั้งตามสบายเลยครับผม เรียบร้อย มีอีกไหม กำลังฮึกเหิมนะฮะ มีอีกไหมมา จัดไปให้เรากด กดใส่ละ คืออะไรกด ไปครับผม โอเค ไปทางไหนต่อ ให้เราคุยกับเขาใช่ไหม โอ้โหผู้หญิงฮะเฮ้ยเมืองเมื่อกี้เราเมืองเมื่อกี้หรือเปล่าวะ เมืองเมื่อกี้แน่นอนเลย น่าจะใช่นะผมว่านะ โอ้โห ไฟไหม้หมดเลยฮะ ไปครับผม โอเคครับมาได้ต่อสู้อีกแล้วฮะ จัดไป แมนนวลเราฮะยิงเองครับมาบ มาบ skill มีทั้งหมดอยู่ สี่ห้า skill นะครับผมตอนนี้ปลดล็อกอยู่สี่ skill ฮะ ยิงอย่างเดียวครับ มาบ เอาให้ตายครับผม เอาให้ตาย เอาให้ตาย เอาให้ combo ขึ้นเป็นว่าเล่นแล้วฮะยี่สิบสามสิบ เรียบร้อยครับเรียบร้อยอ่าปลดล็อกคัมภีร์อีกแล้ว ได้คัมภีร์อีกแล้วได้คัมภีร์อีกแล้ว โอเคตอนนี้พลังเราก็บวกขึ้นมา อะไรเนี่ย อ๋อ บ้านไฟไหม้หมดเลยฮะ โอเค เราจะต้องย้ายฐานทัพหรือเปล่า ย้ายถิ่นฐานนะฮะ อ่ามาเกาะใหม่มาเกาะใหม่ โอเคเกาะนี้โอ้โหภาพสวยมากเลยฮะ ชอบแสงเงามากเลยเกมนี้ โอ้ ชุดก็เปลี่ยนไปด้วยนะ โอเคยังไงต่ออ่าวาร์ปมา ให้เราขึ้นไปข้างบนใช่ไหม โอ้โหมีไอตัวยักษ์ด้วยครับผม โอ้โหไอตัวยักษ์ อ๋อต้องฆ่าไอตัวนี้ก่อน ลูกน้องสมุนมันแน่นอน แมนนวลครับเราต้องปรับเป็นแมนนวลฮะเล่นเองนะครับผมสะใจกว่า รัวๆครับผมรัวๆฮะปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ skill เรารัวๆครับ skill เรา skill เรา skill เรารัวๆครับผมโอ้โหยิงรัวยิงรัว ปั๊บโอ้โหโอ้โห รุนแรงนะครับ damage รุนแรงฮะธนู สุดยอดนักธนู โอ้โห เลเวลแปดแล้วฮะ จัดไป อะไรเนี่ย อ่าได้อีกแล้วครับผม เหมือนจะเป็นคัมภีร์อะไรสักอย่างหนึ่งบวกความสามารถเรา โอ้โห skill up เหรอเมื่อกี้ แคปหน้าจอสักเล็กน้อยนะฮะเผื่อเอาไปเป็นปก เดี๋ยวหามุมก่อนขออีกสักภาพหนึ่งแล้วกัน ขออีกสักภาพหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมุมก่อนขอมุมก่อน ขอมุมก่อนขอมุมก่อนโอเคแชะ โอเคพร้อมลุยฮะ พร้อมลุยพร้อมลุยมา มา กำจัดมันฮะ อยู่ไหน หืม ตัวใหญ่มากฮะ เอามันให้ตายครับผม โอ้โหยิงครับรัวๆรัวๆรัวๆ ใส่รัวๆเลยฮะ อ่ามันมีสมุนมาด้วย ลูกน้องครับผมลูกน้องตัวเล็กลูกมัน เราไม่สนครับอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งมากวน โอ้โหโอ้โหจะตายแล้วครับผม อือหือ อือหือ โดนเลยผมโดนเลย ยิงครับรัวๆมับ มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้วโอ้ยตายแล้ว มันตายแล้วนี่ว่า มันอยู่นิ่งอ่ะ โอ้ได้หน้ากากใหม่ครับอ้าว เป็นตัวใหญ่เฉย อย่างนี้ก็ทุบครับทุบ ทุบครับ skill ฮะป๊าบป๊าบป๊าบมวบมวบ มวบเลยมวบเลยอย่างนี้ โอเค ไปครับผมขึ้นเขาฮะ ขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเขา โอ้เจอตัวใหญ่อีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห อืม ยักษ์ครับผม ปุ๊บโอ้โห ตีแรงมากนะครับ มันอะตีแรงมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวตายแล้วเหรอ นึกว่าตายแล้ว อีกนิดเดียวครับผม ทำไมเลือดมันลดไปเยอะจังวะเหลือยี่สิบเอ็ด โอ้โหโอ้โห มาบ กายร่างเป็นตัวใหญ่ครับไม่มันเป็นตาสีฟ้าว่ะ มันเป็นตาสีฟ้าว่ะ มันเป็นตาสีฟ้า ใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวโอ้โหเรียบร้อยฮะ ตายครับผม นอนเลย แขนร่วงเลยทีนี้ โอ้โห level up อีกแล้วครับผมเลเวลสิบแล้วนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากนะครับผมเกมนี้กราฟิกอลังการมาก โอเคเราได้อะไรเอ่ยมีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ โอเคนะครับผมตัวเกมก็จะมีประมาณเท่านี้นะฮะ เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ลองโหลดกันไปเล่นได้เลยนะครับผม ตัวเกมก็เปิดให้อ่าเปิดให้ test ถึงวันที่ สิบสาม นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ